หมอทรงยศที่ดรีมคลินิกนะครับ วันนี้ก็เป็นเคส real review เคสจริงๆนะครับ เป็นสาวทานเนาะที่มาแก้หน้าอก แก้หน้าอกมันยังไม่ชัดเจน แก้พังผืดเลยพังผืดที่เป็นจากการเสริมหน้าอกที่แบบ
ค่ะ
ใหญ่ไปด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะผิดวิธีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ นมแข็งแล้วก็ได้แบบทรงที่ไม่สวยอ่ะ
อ่า
ก็เลยมาแก้ ซึ่งก็ กว่าจะตัดสินใจเลือกได้เนี่ยก็นานพอสมควรเนาะ
อืม
โอเคแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
อ่าสวัสดีค่ะชื่อเบลมาจากประเทศลาวค่ะ
อ๋อสาวลาวนะคะ
อ๋อ เป็นสาวลาวนะครับ
ใช่
<laughs> อยู่ในกรุงเทพก็นานแล้ว
ใช่ค่ะก็มาอยู่ปีหนึ่งละปีหนึ่ง2 ปีละใช่
เป็น 2 ปีแล้ว แต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่มาคือทำอะไรบ้างตอนนี้เราเหมือนเต้น
ก็มาเรียนเต้นแล้วก็ทำเป็นอาชีพโมเดลฟรีแลนซ์ค่ะใช่
เดินแบบ โมเดลเนาะเดินแบบอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะอ๋อ
ถ่ายแบบนะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วเรื่อง อะไรนะคือสาวทานนี่ก็ต้องพวกทานฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่
ใช่ค่ะ
ทา กินอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างเราไปรักษาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยตอนนี้อายุ 26เนาะ
อืมก็ทาง 26 ใช่
อืม
แล้วเราเริ่มแบบ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นทานเราจะกินยาคุมหรือว่าอะไรเงี้ยเราเริ่มที่จะ
อ๋อ
เข้ามารักษามาเริ่มกินยามาเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย
กินตั้งแต่เล็กตั้งแต่อายุ16มั้ง 16 17เลยใช่
16 เลย
อืม
อืม
ตอนนั้นจะกินก่อนใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นแบบทาด้วยรวมด้วย
แล้วก็ ทานี้คือต้องตรวจเลือดเช็ค
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นคลินิกที่เขาดูแลเรื่องฮอร์โมน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยกินถึงจะกินไปแทบตายก็บางคนไม่นมก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นผลก็ไม่ได้ถึงที่ต้องการ
ใช
แถม่ยังได้แต่ side effect นะเอาจำไว้ดีๆนะคือยาคุมมากินเองมันก็มี side effect บางคนกินไปตั้งเยอะแล้วก็แบบผิดวิธีหรือว่ามันไม่เหมาะกับเรา คือค่าของฮอร์โมนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่
ฉะนั้นเนาะมันก็ต้องไปคลินิกที่เขาตรวจฮอร์โมนเป็นคลินิกคนข้ามเพศเนี่ยนะ
ใช่มัน ใช่มัน อืม มันต้องตรวจเลือดเช็คก่อน
อืม
สมัยนี้ใช่ว่าเราเหมาะกับตัวไหนเหมาะ ปริมาณแบบไหนใช่
งั้นก็ ต้องดูแลตัวด้านนี้ด้วยเนาะเพราะว่ายาคุมเองกินระยะยาวเนี่ยมันก็มีผลต่อตับพังตับไตไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีฟอร์มทาใช่ไหมเป็นยาทายาส่วนยาต้านฮอร์โมนเพศชายก็ต้องกินแต่ว่าระดับเท่าไหร่ก็ต้องมาดูว่าผลเลือดเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่
สรุปก็คือเราก็ได้ฮอร์โมนมาตลอดแล้วเนาะก็เตรียมพร้อมจะทำจะ
ใช่ค่ะ
ทำหน้าอกเนี่ย เห็นบอกว่าก็เคยทำมาครั้งหนึ่งครั้งเมื่อ6 ปีก่อนเป็นยังไงตอนนั้นก็อายุ19แล้วมั้ง18
ใช่ค่ะ
19
19-20มั้ง
อ๋อ
ได้ค่ะ
ตอนนั้นคือไม่ได้ศึกษาอะไรมาก
ไม่ได้ศึกษา
เพราะว่าอะไรครับทำไมเราถึงคิดว่าหน้าอกมัน ง่ายๆแค่เดินเข้าไปโดนไอ้อะไรนะยาชายาเบลอร์แล้วทำปุ๊บเราถึงคิดว่ามันทำหน้าอกมันง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบอันคิดว่าอันอยากสวยเนาะเออเราอยากสวยตอนนั้นแล้วก็มีหน้าอกคือแบบเป็นผู้หญิงแล้วอย่างนี้ยค่ะใช
แล้ว แต่ก็แบ่บไม่ได้ศึกษามาก
ใช่ไม่ได้ศึกษาใช่ค่ะ
ตามเพื่อนเขาไป เห็นเขาแบบว่าโฆษณาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็เห็นเพื่อนทำเราสวยเราก็อยากสวยเนาะอย่างงี้แล้วก็ไปทำกับเพื่อน
อืม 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 อ่า
ค่ะ
ก็แต่ว่าแต่ละคนนะคนมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเทคนิคการทำแบบยาเบลอร์ยาชาแล้วก็ทำทางรักแร้ใช่ไหมอันนั้นทำทางรักแร้แล้วก็ทำใช้ยาชายาเบลอทำไปก็ไซส์ใหญ่นะฮะตอนนั้นแบบว่าไปขอหมอเขา400กว่าเลย450อย่างเงี้ยเลยอ๋อคือจริงๆเราก็ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะเป็นแผลเก่า ใช่ค่ะ
สูง169น้ำหนัก52ตอนนั้นใส่ไป400กว่า
ใช่ค่ะ 400
ประมาณนั้น 400เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วจำไม่ได้ว่า450หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ แล้ว หลังทำเป็นยังไงบ้างครับ คือยาไม่สลบแน่นอนคือแบบเขาให้ยายังรู้ตัวตอนทำ
ก็หลับๆตื่นๆอะค่ะใช่ค่ะ
เตือนเตือน แล้วเป็นยังไงครับหลังที่มันออกมา
หลังทำ หลังทำ ก็จะรู้สึกตึงๆแผลค่ะใช่
อ๋อเราก็เห็นบอกว่ามันขึ้นทางผืดภายในไม่นาน
ไม่คืน2 ปีหลังมั้ง น่าทำอีก2 ปีหลังแล้วก็เออเริ่มเป็นบางผื่นใช่
ทำไปแล้วก็เกิดพังผืดขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วก็เทคนิคการทำด้วยแล้วก็เทคนิคการวางซิลิโคนคือจริงๆซิลิโคนมันดีนะเขาก็ใช้
ใช่ค่ะ ใช่
Mentor นั่นแหละ
อืม
คือก็หลายที่ก็คือซิลิโคนดี Mentor แต่บางที่ก็โดนซิลิโคนปลอมเหมือนกันต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้เขาใช้ซิลิโคน Mentor แต่ว่า Mentor ผิวเรียบเนี่ยนะครับจริงๆนะ Mentor ผิวเรียบอะมันไม่ควรวางเหนือกล้ามเนื้อคือช่วงแรกมันจะนิ่มแล้วก็ มันก็ดูแบบ คำขอบไม่ได้จะใส่ใหญ่ใส่เล็กเนี่ยมันก็ไม่ได้ขอบเพราะว่าซิลิโคนอ่ะมันผิวบางมันก็เลยนิ่มแต่เมื่อไหร่นะครับเกิดพังผืดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเร็วกว่าคนปกติ
อ๋อ ค่ะ
บางคนเนี่ย2 ปีเกิดแล้วเร็วที่สุดที่หมอเจอนะจากคลินิกเนี่ยก็คือ2 ปีปี2 ปีเกิดพังผืดขึ้นมานมแข็งและเรียบร้อยจากที่เคยสวยนิ่มก็ไม่สวยแล้วนะครับหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยมันอยู่ได้นานก็เป็น10 ปีเหมือนกันนะแต่เฉลี่ยก็เนี่ยประมาณนี้4-5 ปีแล้วก็เกิดพังผืด อย่างเพื่อนที่มาทำด้วยกันบางคนก็ยังไม่เป็น
ค่ะ ใช
บางคนก็เป็นไปแล้ว
่ ถ้าเป็น
คือแต่ละคนเนี่ยผลมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเขางานวิจัยเขาบอกว่าบอกออกมาชัดเจนเลยว่าซิลิโคน Mentor ผิวเรียบซิลิโคนที่แบบดูใสๆแล้วก็จับแล้วนิ่มๆเนี่ยนะครับมี พวกมิจฉาชีพเอาไปหลอกคนไข้ว่าอันเนี้ยซิลิโคนใสๆนี่มันคือนิ่มที่สุดดีที่สุดอยู่แล้วจริงๆมันไม่ใช่เอาไปใส่เหนือกล้ามเนื้อมันก็จะเกิดพังผืดขึ้นเร็วมากอย่างเคสนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าให้หมอหลอกอย่าให้เซลล์มาหลอกคุณเลยแล้วกันนะว่าซิลิโคนนิ่มที่เป็นแบบเมนเทอร์ผิวเรียบเนี่ยใส่ยังไงก็ได้ไม่ใช่มันก็คือเทคนิคการใส่ที่ไม่ดีมันก็คือเกิดพังผืดอย่างนี้แต่พอมันเกิดพังผืดแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่แหละคืองานแก้พังผืดเนี่ย่มันไม่ใช่เหมือนงานแบบเปลี่ยนซิลิโคนอย่างเดียว
ใช
มันก็ต้องเลาะพังผืดออกใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเหมือนกันนะครับเป็นยังไงเราหาข้อมูลยังไงเกี่ยวกับการมาเลาะพังผืดแล้วก็อยากจะแก้ยังไงให้มันแบบได้ทรง
อ๋อคือแบบอยากได้ให้ได้ธรรมชาติที่สุดนะคะใช
ธรรมชาติที่สุดเพราะว่าเดิมมีปัญหาว่ามันใหญ่ด้วย
่ แล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่เท่ากันด้วย ไม่แล้วก็แบบ มัน ยังไงนะห่างนมห่างมาก
ห่าง
ใช่
เพราะว่าโอ้นี่เลยเนาะ
แล้วก็ใช้ชีวิตลำบาก ใช่ค่ะ
คือจริงๆเดิมใหญ่แต่มันก็ไม่ชิดถึงจะใหญ่ก็ใหญ่ไม่ชิดเนาะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นแบบมันหดลังขึ้นไปเพราะพังผืดมันหดจนขึ้นไปข้างบน
อืม
กลายเป็นขอบถ้าดูภาพด้านข้างนี่แบบเห็นชัดเจนว่ามันแบบจากคอลงมาแล้วขึ้นมาแบบมีมุมชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นบล็อก
อืม เป็นบอกมากตอนนั้นสอง
เป็นบล็อกขึ้นมาเลย ก็คืออันนี้คือเป็นจากพังผืดจริงๆเราก็ทำเนี่ยแก้เป็นเหนือกล้ามเนื้อแบบ
ค่ะ
subfascial เหมือนเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าพังผืดมันหายไปแล้วเทคนิคที่เอาพังผืดออกให้หมดเนี่ยคือสำคัญมากนะจริงแล้วแล้วก็ในพังผืดเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีเชื้ออยู่แบบมากกว่า10ตัวแล้วเชื้อเนี่ยดื้อยาทั้งนั้นเลยเชื้อค่อนข้างแรงเทคนิคของการเอาการแก้รักษาพังผืดก็คือว่าต้องเอาพังผืดเดิมออกนะครับแล้วก็ถ้ามันตรงไหนพังผืดดูที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยก็ต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อที่มันแรงนิดนึงแล้วก็ยาฆ่าเชื้อมันมีแบบ
อืม
4-5 step นะครับซึ่งหมอหลายคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้นก็คือแค่เอาบางคนแย่สุดก็คือเอาซิลิโคนออก เอาซิลิโคนใหม่ใส่เลยไม่ลอกพังผืดอันนี้ก็แย่ไม่มีทางยังไงก็ขึ้นพังผืด2ก็คือถ้าหมอบางคนดีหน่อยก็ลอกพังผืดออกบางส่วนซึ่งสุดท้ายพังผืดก็ขึ้นใหม่อยู่ดี3คนหมอที่ดีขึ้นมาอีกเขาก็จะลอกพังผืดออกให้หมดนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้รักษาเรื่องฆ่าเชื้อให้มันหมดเพราะฉะนั้นในพังผืดเนี่ยมันมีเชื้ออยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็อันนี้ก็ขึ้นพังผืดใหม่อีกเหมือนกัน ฉะนั้นหมอที่ดีนี่ก็คือนอกจากเอาพังผืดออกให้หมดจะจัดตำแหน่งที่ดีแล้วยังจะต้องรักษาเรื่องเชื้อที่มันอยู่ในพังผืดเดิมด้วยนะถึงแม้ว่าพังผืดจะออกหมดแต่ว่าเชื้อมันก็ยังอยู่ที่เนื้อนมเรา การที่ให้ยาฆ่าเชื้อให้พอเนี่ยครับทั้งก่อนแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยสำคัญมากๆนะก็ยาฆ่าเชื้อต้องแรงยาที่ไม่แรงฆ่าเชื้อแบบที่มันดื้อยา แรงๆอยู่ในพังผืดไม่ได้ ฉะนั้นอันนี้คือประเด็นนะครับจะเห็นว่าแก้พังผืดเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าหลายที่เนี่ยแก้แล้วมันไม่เคยหายอ่ะ มีลองไปดูเลยครับดูรีวิวดูเลยก็ได้ว่าในท้องตลาดเนี่ยหลายๆที่พังผืดพอเอาออกแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่บางที่นี่เกือบจะ
ใช่
100% เลย เอาออกกี่คนก็ขึ้นมาเท่านั้นแหละเนาะแต่บางที่ก็อาจจะ 50% บางที่ก็แค่นิดหน่อย 10% อย่างที่ดีคลินิกเนี่ยก็พังผืดขึ้นมีซ้ำอยู่เหมือนกันสัก 5% คือไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะแต่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเอาพังผืดออกหมดแล้วยังมีการให้ยาฆ่าเชื้อที่แบบ กำจัดเชื้อที่แบบดื้อยาเชื้อที่มันรุนแรงที่อยู่ในพังผืดนะครับในพังผืดเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวไม่ใช่เป็นแค่เนื้อเยื่อที่อยู่ล้อมรอบซิลิโคนแต่เขามันหลักการก็คือแบคทีเรียที่ไปเกาะรอบๆเนี่ยมันมีเชื้อที่มันเขาเรียกไบโอฟิล์มเนาะมันดื้อยาแล้วยาทั้งหลายก็เข้าไปในไปรักษาอยู่ในไปฆ่าเชื้อเหล่านั้นไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น พังผืดเป็นอะไรที่รักษายากต้องเป็นหมอเฉพาะทางแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ มีเทคนิคที่ดีพอไม่อย่างนั้น
อืม
คุณรักษาพังผืดก็เกิดพังผืดซ้ำอีกนะ อันนี้มีอีกปัญหาหนึ่งด้วยว่าพังผืดมันก็เกิดจากการอักเสบแล้วถ้าเรามีน้ำนม <laughs> มันก็อักเสบได้อีกอันนี้ก็คือมีน้ำนมไหลพอรู้ไหมว่าเรามีน้ำนมไหลมาก่อน
มีรู้เพราะว่า ตอนก่อนจะมาทำมันก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ช่วงที่ take ฮอร์โมน ยิ่งมีเยอะเลย
อืม
ช่วงที่ปรับฮอร์โมนเปลี่ยนฮอร์โมนด้วย
อืมอืม
ยิ่งมีเยอะเลยแบบ ใส่เป็นเสื้อขาวอย่างนี้แบบมันติดมากับเสื้อเลยใช่
เป็นคราบเลย นี่เห็นไหมก็ไม่ใช่สาวแท้ก็มีปัญหาสาวทานเขาก็มีปัญหาเหมือนกันว่า
ใช่ ใช่
กินทานฮอร์โมนหรือทาก็ตามใช่ไหมทาก็ยังมีปัญหาว่า
อืม
มันมีน้ำนมไหลได้นะ
อืม
น้ำนมจริงๆมันไม่ได้มีปัญหากับไอตัวร่างกายเราหรอกนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเมื่อมันใส่ซิลิโคนเข้าไปในช่วง 1-2 เดือนแรกถ้า
อ๋อ
ตอนที่ใส่ซิลิโคนแล้วยังไม่หายดีมันยังไม่ติดดีมันคือในเดือน2 เดือนแรกที่ซิลิโคนมันยังไม่ติดเข้าที่เนี่ยยังไม่มีตัวพังผืดมาหุ้มมันนะ การที่มีน้ำนมไหลออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดอักเสบเลยไอ้ที่แบบนมแข็งนมเน่าเนี่ยก็คือน้ำนมทั้งนั้นคนที่มีน้ำนมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นหลายที่นี่ไม่ตรวจน้ำนมก็ระวังไว้ว่า
ใช่
เกิดอักเสบแน่นอนยิ่งเคยมีพังผืดอย่างนี้มันก็จะเกิดพังผืดซ้ำง่ายๆเลยเกิดแบบนมเน่าเกิดพังผืดเกิดไม่ได้นมอะ
อ๋อ
<laughs> เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ดรีมคลินิกก็ตรวจให้ละเอียดนะน้ำนมเราก็ต้องให้ปรับฮอร์โมนเนาะหยุดฮอร์โมนที่มันเป็นเอสโตรเจนแล้วก็มีการให้ยาที่จะหยุดน้ำนมก่อนมีการเช็คระดับ ค่าของฮอร์โมนน้ำนมนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนอีกหลายตัวนะที่จะมีผลตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายนะครับที่จะดูแลเคส ที่มีพังผืดมาแล้วแล้วก็มีน้ำนมไหลอีกต่างหากนะครับ ก็เห็นบอกว่าอยากจะลดไซส์เดิมมีปัญหาว่าใส่400กว่าซีซีไปแล้วมันเป็นยังไงสำหรับตอนนั้นที่แบบว่าคือเราวัยรุ่นเนาะ18 19เนี่ยคนไม่เคยมีนมก็อยากได้นมแบบใหญ่เลยมันคือเซ็กซี่ตอนนั้นก็คือตามเพื่อนคือเด็กๆอ่ะบางครั้งก็จะไม่คิดถึงผลดีผลเสียว่าทำใหญ่ไปก่อนทำใหญ่ไปก่อนอ่ะแล้วคราวนี้มาดูเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นยังไงกับไซส์ใหญ่ๆว่ามันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเรายังไงกับไซส์400กว่าซีซีของเราเนี่ย
ใช่ อันคือแบบ มันยังไงอะแบบมันแต่งตัวยากอะค่ะใช่ แบบ
แต่งตัวยังไงหมายถึงว่าใส่บิกินี่แล้วมันไม่สวยหรือว่า
ถ้า ใช่มัน
ใส่ชุด
เหมือนโป๊เกินไปเพราะว่าไลฟ์สไตล์หนูอะ อันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบ
อ่า
ช่วงนี้ก็ชอบแต่งตัวแบบว่าเท่ๆหน่อยแต่ว่าจะถ้าใส่เสื้อเป็นเสื้อ crop อย่างนี้มันก็จะเหมือนโป๊เกินไปอะค่ะใช่
โอเค ใช่ไหมเราก็เต้นด้วยแล้วมันก็หนักด้ว่ยมีปวดหลังปวดไหล่อะไรยังไงบ้าง
ใช่ ใช แล้ว แล้วเรามาทำงานเรื่องการเต้นด้วยเพราะว่าเราเต้นหนักๆมันก็จะปวดหลังด้วยใช่เดินหนักๆใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักที่เยอะขึ้นแล้วมันบวกกับมีพังผืดอีกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่าพอมาทำงานแบบถ่ายแบบโมเดลเป็นยังไงเขาแบบตากล้องบอกโอ้มันใหญ่ไป
อืม ใช่มันใหญ่ไปแล้วก็มันไม่เข้ากับงานอะบางงานอะ
คือตัวเราเหมือนเราเป็นคนผอม
ใช่ ใช
เนาะ
่
เรามันก็มีแต่ใหญ่ข้างบนแต่ข้างล่างไม่มี
ใช่
ก้นไม่มีแต่มันเป็นใหญ่อยู่ข้างบนก็เรียกว่าตันอ่ยู่ข้างบนไม่ balance ระหว่างบนกับล่าง
ค่ะ ใช อืม ใช่มันเหมือนตันหุ่นจะตันตัน ใช่ค่ะ
มันจะตันๆเพราะฉะนั้นถ้าคนจะแบบทำใหญ่มันก็เหมาะกับคนที่มีสะโพกใหญ่ๆหรือว่าเป็นคนที่มีเนื้อพุงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แต่ว่าถ้าเราเป็นคนผอมเนื้อน้อย
ใช่ค่ะ อืม
ทำใหญ่อะคือทำได้แต่มันเข้ากับร่างกายหรือเปล่าคิดดูให้ดีด้วยนะครับคนที่จะทำใหญ่ๆแบบคนยิ่งคนผอมเนื้อน้อยแล้วจะทำใหญ่มันก็ดูตลกตลกอ่ะมันก็ใหญ่อยู่ข้างบนข้างล่างก็เล็กๆ
ใช่ค่ะ เนาะ
ตลกดีนะก็ <laughs> จะกลายเป็นแบบ ตันๆอยู่ข้างบนนะก็ไม่สวยก็เป็น แต่ถ้าใครชอบแบบนั้นมันก็ <laughs> ความชอบแต่ละคนไม่เหมือน่กัน
ใช ค่ะ
แต่ว่าถ้าโดยรวมที่ feedback จากคนที่เขาถ่ายแบบคนที่เขาเป็นตากล้องเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
คุณตัวเล็กอ่ะทำไมต้องมันไม่
ใช่
บนกับล่างมันก็ไม่ balance กันอย่างเงี้ยนะก็ มาถึงตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าเราต้องลดไซส์เราต้องเปลี่ยนเอาพังผืดออกที่มันเป็นบล็อกๆน่าเกลียดเนาะเห็นเป็นก้อนก็เอาออกซะดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าแต่เราก็คงจะต้องเลือกหมอเลือกเทคนิคให้ดีด้วยไม่อย่างนั้นพังผืดกลับมาแน่นอนครับพังผืดนี่มันขึ้นง่ายมาก คนเป็นพังผืดแล้วเป็นซ้ำเนี่ยมันมากกว่า 20 ถึง 50% เลยครับเป็นอย่างนี้กันในท้องตลาดนะ
อ๋อ
สรุปก็คือเราก็เลือกซิลิโคน เป็นอะไรนะ
อัน Motiva Joy
Motiva Joy นะครับไซส์ก็คือประมาณ330ก็ลดลงมาตอนแรกเราเลือก330แต่หมอเห็นว่าไซส์เขาจำผิดมาจาก450จริงๆมันเป็น400ก็ลดไซส์ลงมามีไซส์300ก็โอเคมันพอดีกว่า
ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องนะถ้าใครจำไซส์จริงๆไม่ได้จริงๆมันควรจะต้องไปขอประวัติจากที่เก่าหรือไม่ก็ทำ CT สแกนวัดขนาดให้แน่ๆไม่อย่างนั้นบางทีมันก็ไม่มีไซส์ที่มันพอดีกับเราเราก็จะได้ นมที่ใหญ่เกินตัวต่อไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครที่ทำนมมาแล้วเนาะเก็บประวัติด้วยเก็บใบรับประกันเก็บกล่องนะอาจจะไม่ต้องเก็บมันเกะกะเนาะแต่ใบรับประกันจริงๆมันคือข้อมูลของซิลิโคนเลยมันกว้างเท่าไหร่มันเป็นรุ่นไหนมันคือยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นว่าถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนั้นนะเราก็สามารถเวลาที่จะแก้มันเป็นพังผืดมันที่เพราะมันผิดตำแหน่งมันผิดรูปไปหมอคนที่มาใหม่เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าซิลิโคนมันจะควรจะแก้เป็นแบบไหนมันจะได้เป๊ะมันจะได้สวยมันจะได้แบบตรงกับความต้องการถ้าไม่มีข้อมูลตรงเนี้ยมันก็จะแบบเดาน้ำเดาเอาบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าเนี่ยเผอิญว่าเรามีสต็อกตรงนี้อยู่มันก็สามารถที่จะปรับซิลิโคนให้ได้สรุปก็คือลดไซส์มาจาก400มาเหลือประมาณ300ซีซีเนาะ
ใช่ค่ะ
ลดมา100ซีซีก็แล้วก็เอาพังผืดออกก็จะพบว่าเนินที่แบบโอ้เป็นบล็อกแบบนี้ก็ลดลงไป เนื้อเดิมนี่คือจากคอลงมาก็เคยเป็นขอบเป็นตัดขึ้นมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็แค่นี้ก็แก้มาแบบ slope แล้วเพราะว่าเราผ่าตัด ส่องกล้องเอาพังผืดออกยืดเนื้อแล้วก็จัดตำแหน่งใหม่ให้ดีนะครับก็คนผอมน้อยจริงบางคนหมอก็แนะนำว่าเติมไขมันเป็นไฮบริดด้วยดูดไขมันมาแล้วก็เติมเพื่อที่จะทำมันดู slope ขึ้นแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้เติมไขมันนะแต่มันก็ยังได้ความ slope ขนาดนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะผอมเนื้อน้อย ก็ยังได้
อืม
ทรงที่ดีแล้วตอนนี้ผ่านมาประมาณ5 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงพังผืดกลับมาไหมสิ่งที่กลัวที่สุดของคนแก้พังผืดก็คือพังผืดเกิดซ้ำอันนี้เป็นไหม
ใช่ค่ะกลัวมากไม่
ไม่มีเลยนะ
ใช่ไม่มี
มันก็นิ่มดีไม่มีปัญหา
ใช่นิ่มใช่
ก็จะมีเรื่องที่ยากที่สุดในที่หมอเจอก็คืออันเนี้ยเคสในเคสนี้ก็คือเขามีปัญหาเรื่องเลือดหยุดช้าซึ่งอันนี้เราต้องเจาะเลือดก่อนผ่าตัด2ก็คือน้ำนมไหลก็ต้องกินยาหยุดน้ำนมก่อนผ่าตัดนะครับ ซิลิโคนเราก็เลือกการวางตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วก็ มีการส่องกล้องมีการใส่สายเดทใส่สายระบายแน่นอนตอนนี้ก็คือซิลิโคนจะไม่ล้นออกข้างเหมือนเดิมแล้วนะครับไม่เกินตัวแหละแล้วก็ตรงกลางมีร่องอยู่ประมาณ1นิ้วมือประมาณ1 1 ถึง 1.5 เซนหมอว่าโอเคอันนี้คือมาตรฐานแล้วก็ได้ตำแหน่งของหน้าอกที่ดีไม่แล้วก็นิ่มด้วยเนาะอันนี้ยืนยันว่าพังผืดไม่ได้กลับมาใช่ไหมเพราะมันจะขึ้นมันก็ขึ้นประมาณสักเดือนถึง3 เดือนแรกนี่แหละที่พังผืดมักจะขึ้นนะแล้วหรืออาจจะไปขึ้นทีหลังก็ได้แต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้เราเลือกซิลิโคนที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะ Motiva Joy แล้วก็ กำจัดเชื้อในพังผืดมาเราทำอันนี้มันต้องทำหลายขั้นตอนนิดหนึ่งซึ่ง หลังจากที่ให้ยาฆ่าเชื้อแบบแรงๆไปเนี่ยก็พบว่า อาการอักเสบอาการติดเชื้อจากพังผืดเนี่ย มันหายไปนะครับก็ได้ผลที่ดีแล้ว เป็นยังไงกับ feedback กับหน้าอกใหม่กับการใช้ชีวิตกับ การถ่ายแบบอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เหมือน เหมือน เหมือนได้เห็นหุ่นตัวเองจริงๆแบบเออมันไม่ตันแล้วแล้วก็แต่งตัวง่ายขึ้นใช่
คือสามารถคือ แต่งบิกินี่ก็ได้
ใช่เซ็กซี่ก็ได้ใช่ไม่โป๊เกินแบบ
เสื้อ crop ก็ได้
เซ็กซี่แบบน้อยๆน้อยๆแต่มากเลย
คือสมัยใหม่เนาะเป็นแนว
ใช่
สมัยใหม่ก็คือ
น้อยน้อยแต่มากไฮแฟชั่นแบบนี้
ดูแพงหน่อยอะไรเงี้ยนะไม่ใช่แบบว่าเน้นจะใหญ่ขึ้นมาอย่างเดียวกระแทกตาก็ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวนี้
<chuckles> ใช่ ค่ะ เออ ใช่ อืม
พอความเดี๋ยวนี้คือ นมที่สวยก็คือนมที่มันดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะอืม
ดูไม่แบบโอ้โหใหญ่มากระแทกตาโป๊ข่นาดนั้นนะแล้วการออกกำลังการใช้ชีวิตที่แบบปวดหลังปวดไหล่เป็นยังไง
หนูไม่โป๊ะ ใช ใช่ ไม่มีเลยคือแบบเบามากช่วงนี้แบบเออ
จากเดิมที่เคยแบบโอ้โห
ใช
ปวดหลั่งเต้นไปก็ติดเหลือใช่ไหมมันก็ลดลงมาก็ไม่มีแล้วไม่มีปวดหลังปวดไหล่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากแล้วก็ เต้นแบบ เต้นแบบสุดๆเลยแบบช่วงนี้แบบเออเต้นแรงๆแบบแล้วมันไม่ค่อยเจ็บ
รู้สึกมันเข้ากับตัวเราหรือยังหนูเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งเราแล้วไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันติดมันล้างมันอะไร
มันเข้า ไม่ค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คือใช้ชีวิตได้ happy มากดีกว่าเดิมมากใส่ชุดไหนก็สวยหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับชุดว่ายน้ำนี่ก็โอเคเนาะมันเดิมมันก็คือใหญ่เกินใช่ไหมครับ
ใช่ ใจเออ
ตอนนี้ได้ เล็กลงแต่ว่าก็ยังเรียกว่าใหญ่มันเป็นคัพซีอยู่ดีนะครับมีความ
ใช่ค่ะ
slope ไม่เกินตัวเป็นธรรมชาติเนาะ โอเคก็สุดท้ายก็คือได้หน้าอกที่ดีได้ความเป็นธรรมชาติจริงๆนะในการแก้เอาพังผืดที่เกิดจากซิลิโคนที่ผิดประเภทเนาะคือเลือกหมอเลือกเทคนิคการผ่าตัดให้ดีว่าหมอเนี่ยเอาซิลิโคนออก อย่างเดียวหรือเปล่าเปลี่ยนแค่นั้นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆที่ดีที่สุดก็คือเอาพังผืดออกให้หมดรักษาเชื้อในพังผืดออกให้หมดนะครับถึงจะได้หน้าอกที่สวยแล้วก็นิ่มแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะ
อ่าโอเคค่ะคุณหมอ
โอเคสุดท้ายให้คุณเบล feedback แล้วก็แนะนำสาวๆที่อยากจะเสริมอยากจะแก้หน้าอก ทำมันใหญ่แล้วอยากจะลดไซส์หรือว่าอยากจะแก้ เราควรจะเลือกคลินิกเลือกหมอเลือกสถานพยาบาล ยังไงให้มันปลอดภัยให้มัน
ใช่
ไม่เกิดปัญหา
อ๋อก็ต้องศึกษาดีๆใช่ศึกษาดีๆ เลือกหมอที่เก่งๆเฉพาะทางด้านนี้อะค่ะ
ถ้าดูรีวิว
ใช
หมอเฉพาะทางศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง่
่ ใช่ค่ะใช
ก็
เหมือน
ดูรีวิวด้วยแล้วก็ดูเคสจริงแล้วก็ดูในเว็บไซต์แพทยสภาแล้วเอาชื่อไปเช็คด้วยนะ
ใช่ค่ะเหมือนหมอทรงยศใช
ต้องไปเช็ค ในเว็บไซต์แพทยส่ภาว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งคุณก็จะได้ความมั่นใจที่มากขึ้นแต่ว่า แพทย์ก็จะมีหลาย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 คนหลายแบบหลายแนวก็ต้องดูผลงานเขาด้วยว่า
ใช่ค่ะ
ชอบ แบบแนวไหนเพราะหมอบางคนก็ชอบแนวเป็นบล็อกหมอบางคนก็ชอบแนวใหญ่ขึ้นมาซึ่งถ้า ที่นี่ที่ดรีมคลินิกก็เน้นว่าถึงแม้ว่าจะผอมเนื้อน้อยตัวเล็กแต่เราก็ได้ทรงที่แบบมันพอดีตัวแล้วก็ธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความที่ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยหมอว่ามันความที่ slope แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็คือ อะไรล่ะใกล้เคียงกับสิ่งที่มันจะเหมาะกับคนเราอะมากที่สุดแต่แต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันเนาะบางคนชอบ ที่แบบใหญ่หรือว่าเป็นขอบมากหมอว่าอันนั้นมันก็สามารถมาคุยกันได้แต่อันนั้นมันทำง่ายทำให้มันธรรมชาติทำให้มัน slope เนี่ยจริงทำยากกว่านะครับ ซึ่งก็โอเคงานแก้ยิ่งยากยิ่งงานแก้ยิ่งต้องดูละเอียดต้องเช็คเลือดต้องจัดการเอาพังผืดออกต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาฆ่าพังผืดยาป้องกันพังผืดเนี่ยก็มีหลายตัวเนาะเพราะฉะนั้น งานละเอียดนี้ก็ต้องเลือกแพทย์ศัลยแพทย์ที่ศัลยแพทย์ตกแต่งที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ โอเค ก็ได้หกที่สวยแล้วก็แก้ปัญหาพังผืดไปได้ อย่างดีนะครับอ๋อก็ใครสนใจก็ลอง ติดตามใน โซเชียลมีเดียของดรีมคลินิกได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะมีเคสอย่างเงี้ยสาวแท้สาวทานหรือว่ามีผอมตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยสามารถดูได้ ในทางทุกช่องทางของดรีมคลินิกแล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้เพราะแต่ละคนปัญหาของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะการทำหน้าอกทั้งทีหรือว่าการแก้หน้าอกเนี่ยมันเป็นงานที่ซับซ้อนถ้าเลือกไม่ดีมันก็เกิดปัญหาได้นะครับโอเควันนี้ก็ได้ลาไปก่อนนะครับก็ติดตามอาจจะรีวิวที่ดรีมคลินิกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ